ความในใจของเขาที่อยากจะบอกคุณ ในตอนนี้ สิ่งแรกที่เขาคิดเลยว่า คุณกับเขาเคยอยู่กันอย่างมีความสุข เคยใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงเวลาหนึ่ง เขาได้เกื้อหนุนคุณ อุปถัมภ์คุณ โอบอุ้มคุณ แต่ในตอนนี้เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ในอดีตนั้น มันมีปัญหา หรืออาจจะสิ้นสุดลง ทั้งๆที่เขาไม่พร้อมหรือไม่ได้คิดที่จะแยกกันกับคุณ เขารู้สึกโมโหและนึกถึงเรื่องราวในอดีตมากๆ ในตอนนี้เขามองว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ในความรักความสัมพันธ์ที่เคยใช้ชีวิตหรือที่เคยอยู่ร่วมกันกับคุณ เขาหันไปโฟกัสตัวเอง ไม่สนใจและไม่คิดถึงเรื่องราวในอดีต ที่มีร่วมกับคุณอีก เขาพยายามที่จะผ่อนคลายอารมณ์ ทำกิจกรรมต่างๆ อยู่กับเพื่อนกับฝูง เขารู้สึกเก็บกดมาก กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ประดุจหนึ่งว่า ไม่อยากให้จบ ไม่อยากเลิก ไม่อยากแยกทาง ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเลย อาจารย์ขอขยายไพ่นะคะ เขาไม่อยากจะเหงา ไม่อยากจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่อยากจะนั่งทานข้าวคนเดียว เขานึกถึงคุณเสมอ คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงมื้ออาหารที่เคยกินร่วมกัน เขาอยากกลับไปมีความสุขดูดดื่มกับคุณ อย่างเช่นวันวานที่เคยมีกันและกัน อยากไปท่องเที่ยวกับคุณอีกเหมือนเดิม อยากใช้ชีวิตกับคุณอีกนะคะ